อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาพบกับผมปกรณ์ทีวีห้าห้านะครับ วันนี้ผมมีเกมมาใหม่ คุณฝุ่นน่าจะอัดไปบางคลิป ผมไม่รู้ นี่เป็นเกมที่คุณฝุ่นให้ผมมา อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรบ้าง เพราะว่าผมเปิดเล่นกัน อ่า วิธีการเล่นก็เหมือนอาร์คที่รู้จักกันนะครับ ถ้าใครดูตอนนี้อยู่ก็กรุณาเปิดแสง อ่า ซอมบี้อะไรต่ออะไรก็จะออกมาแล้วครับ นี่ก็เล่นอาร์ค เด็กเนี่ยเป็นเหลาเก็บของเองนะครับ นี่เป็นที่ครับต่อไปนะครับ มา นี่คือหลอดเลือดเป็นเลือดเป็นตัวแล้วก็ได้แล้วผมก็เริ่มตอนนี้แหละนะ ผมอาจจะอัดประมาณสองหรือสามนาทีก็ได้ เพราะว่าผมไม่รู้ครับ ก็วันนี้นะ ก็จะมาแนะนำเกมนี้ก่อน เพื่อใครอยากเล่นก็ไปรอดาวน์โหลดได้นะครับ วันนี้นะครับ see you again Vice Bill.